นี่ คันแม่นกล้องตัดนี่คือเป็น EP 2นะครับเด้อ เป็น EP 2มันตัดเองนะครับเด้อมันตัดเองผมว่าเสียช็อตเดียวแต่ว่ามันตัดเอง นี่ครับเห็นนี่ยังบ่ครับเด้ออยู่จงอยู่จาน ปู่พญาเต่า มีบ่ถ้วยแก้ว ปู่พญาเต่าส่องให้หมู่เจ้าเบิ่งคักๆกันนะ แคปไว้เด้อครับเด้อ แคปไว้ นี่ครับเด้อ พ่อใหญ่นี่อยู่ซื่อๆนิ่งๆบ่เป็นเนาะ ครับครับครับสินิ่งอยู่ดอก ครับเด้อนี่ก็มึงอยู่จานนั่นล่ะ ถ้วยแก้วน่ะคือน่ะ เลยเห็นเป็นยังไงแล้วครับเนาะ ข่อยว่ามันอีหยัง คือข้อข่อย ลงมาไล่ตกมาใส่ข้อ เบิ่งคักครับ เบิ่งให้เด้อจานใบนี่ ครับมันเลขยังครับจานใบนี่ เอาละครับเด้อ เห็นบ่ครับตัวใหญ่อยู่จานเป็นเลขยัง ท่านผู้ชม คือเลขหนึ่งสิครับ12ว่าครับตัวใหญ่เนี่ย เรื่องเอาเด้อครับเด้อ ตัวหน้านี่ นี่ครับ ครับ ที่เลข12อ่ะเรื่องมองไม่เนี่ยพอต้องเรียครับครับครับ วางมาสร้างนี่จะเข้า เกิดขึ้นในเบิร์ดครับเด้อ ที่ผมส่องเบิ่ง อยู่สถานที่ ปู่พญาเต่า เต่าตัวนี้ก็นะ ดีๆนะครับเด้อ เห็นอีหยังบ่ เลข17บ่ครับ นี่มันขาหนานะครับเด้อ นี่คือน้ำตาเทียน ปู่พญาเต่าเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เห็นเลข2526นี่ชัดอยู่ ไป เบิ่งหมองไหม เดี๋ยวครับเด้อแคปไว้เด้อครับน้ำตาเทียนนี่ นี่ครับปู่พญาเต่า ตัวศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ไป ข้างข้างกันนะ เบิ่งไล่ดีบัด ดีๆนะครับเด้อ อะไรเกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะย้ายไม่เลย ครับเด้อยุ่นมองนาบังละยุ่นมองนาเพิ่นนั่งนะครับเด้อ ครับเด้อปู่พญาเต่า ผู้ใจดีใจงามให้โชคให้ลาภ ไปเบิ่งข้างหลังกันนะ ในกันเท่าเพิ่นครับนี่ นี่ครับข้างหลังปู ท่านผู้ชม เลขทูปก็เบิ่งแล้วล่ะว่าที่นี่ล่าได้บัด โอ้ลมว่อยว่อย ลมคือฝนนี่ตกนะครับเนาะ หมดแล้วครับเด้อยกคือ เลขยังครับ 267บ่ คืออยู่ ยังไง เอานี่ หางประทัดตัวนี้ ยัดอยู่นี่ เดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อน คือไว้ดีแท้ กันนะ ตะเก้าหางประทัดปู่พญาเต่านี่ ว่าแต่อันใดเหลือไข่อยู่ครับบ่เคยพลาดครับออกแล้วออกอีกอยู่หั่นละ นี่ท่านผู้ชม มีแล้วครับเด้อ หางประทัดที่ผมไปเห็นอยู่ในซอก บนหันผมดึงออกมานะครับเด้อ934ครับเห็นว่าหางประทัดตัวนี้นี่คันแม่นงวดที่ผ่านมานี่ ท่านผู้ชมนี่ถือแก่ว่าที่บ่ถือแก่ใดครับเด้อ934แล้ว934 3ตัวแล้วก็2ตัว25เข้าทั้งล่างทั้งบนด้วยเลยครับเด้อนี่ สรุปแล้วครับเอาท่านผู้ชม งวดสีมาเนี่ยที่วันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2567ผมว่าซีนี่มาอย่างนะครับเด้อแต่ว่าผมคาดว่าอยู่ในหางประทัดตัวนี้ล่ะอยู่ๆกับบังเอิญไปพอเลขเข้าครับจะได้จังเพื่อไปเสียงไว้ดีแท้ไปยัดไว้ดีแท้ ป้าดเอาเลขเข้าไปยัดไว้ไปเสียงไว้ จะเรียงวางสั่นเนาะพอต้องเรียไปเห็นใส่แมงใส่แมงเป็นหยังเนาะนี่นะครับเด้อเบิ่งเอาเด้อครับถึงงวดที่ผ่านมาเนี่ย16มิถุนายนพ.ศ. 2567อะไรเกิดขึ้นได้นะครับเด้อ934กับ25มีบ่เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ประทัดสองอันต้น สองอันมันติดกันอยู่ครับเด้อเดี๋ยวก่อนผมแกะก่อน ใจเย็นนะครับเด้อ เอา อันนี้อันนึงอีก อันนี้อันนึงอีกนะครับเด้อนี่ประทัดมีสองอัน เอาผมก็หาพ่อบ่ทันแล้วเนาะ ท่านผู้ชม นี่ครับ79 79กับ 355แล้วครับเด้อ79 79กับ355 นี่ครับงวดที่มานี่ก็บ่แน่กันนะครับนะ16 มิถุนายน พศ 2567 นี่ครับ79กับ355บ่ทันกับเขานะครับเด้อประทัดตัวนี้ มันออก93นะครับเนาะเอาที่นี่ผมจะเอาตัวนี้ไปห้อยไว้เลยครับเด้อ ป้าคือเอามันเสียงไว้ดีแต่หมู่เจ้าเนี่ยผู้ใดหนอ เอาไปห้อยไว้โลด ให้เพิ่นได้ถือที่จริงบ่ต้องไปเก็บออกหรอกครับ บ่ต้องจำเป็นบ่ต้องเสียออกหรอกเพราะว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่ประจำอยู่แล้วไหมครับคันว่าออกตัวดีไหมนะครับเนาะเพิ่นสิได้ให้ อยู่กับนี่เลยนะครับเนาะ สำหรับพอทองแหล่นี่บ่อยากให้เอาออกแล้ว สำหรับพอทองแหล่คนเดิม เพราะว่ามันเพิ่นให้อยู่เรื่อยไหมครับ เพิ่นให้อยู่เรื่อยเดี๋ยวผมสิห้อยไว้จังซี่นะครับเด้อ เดี๋ยว เพิ่นมาเบิ่งเอา ผู้ใดมากก็ได้ นี่แหละครับ อันหนึ่ง934กับ25นี่ครับว่าบนหันเขาทั้งล่างทั้งบนเอาอีกอันหนึ่งอีก อันหนึ่งอีกที อันนี้เลยนี่79กับ355 79กับ355ครับเอ้า เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเด้อไปมาที่นี่ท่านผู้ชม ล่าเลยมาที่นี่ เพิ่นให้โชคให้ลาภไงละ จะมันคักซะฟุกไปเจอหางประทัด เดี๋ยวกันครับเด้อ เอาตัวนี้ขึ้นก่อน สุดยอดเลยครับ มาที่นี่มา ล่าเลยมาที่นี่ นี่ห้อย ท่านผู้ชม ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ครับมื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมขอลาปู่ กลับบาทกับซองแคล้วคลาดปลอดภัยท่านผู้ชมเอาซ้ำนี้แหละครับปู่พญาเต่าให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้วเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่าน งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2567 ให้หมู่เจ้า มีโชคมีลาภกับเลขไทยรางวัลที่1 3ตัวและ2ตัวกับปู่พญาเต่า ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เพิ่นใจดีใจงามให้หมู่เจ้า เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกินข้าวแซ่บนอนหลับเดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการทั้งไปทั้งกลับแล้วครับเนาะ นอนกลางคืนก็นอนหลับฝันดี นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาได้แก้วมานี่ นั่นละบ่เก็บบ่จนบ่ไข่ดอกโรคภัยไข้เก็บ บ่กล้ามาใกล้หมู่เจ้าดอกเพราะว่าหมู่เจ้าเป็น FC พ่อทองแหล่คนเดิม มันกำลังสิมาติ ว่าอยากเจ้าน้องมามันตัว ฮู้ว่าหมู่เจ้าเป็น FC พ่อทองแหล่คนเดิมว้าย หันหลัง กระต้าก็บ่เอานะครับเนาะแลน ดูรับตับใหม่ เห็นแต่ส่วนไวๆครับอ้าวซ้ำนี่แหละครับเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมอบโชคลาภใหญ่กับปู่พญาเต่าให้หมู่เจ้าแล้ว นะครับเนาะให้หมู่เจ้าได้โชคได้ลาภใหญ่กับปู่พญาเต่าทั่วหน้าทั่วตากันเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่านสวัสดีครับไป